อืม เบลอ เงียบเงียบ โอเคตอนนั้นก็ไม่ตอนเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไร แค่ แค่พ่อแม่พูดเฉยๆ เอาเอาเอา มาดิมาดิดิ อ่า แตกหนึ่ง what the หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมได้แต่ เยอะเยอะเยอะอิสอิสยำ อัสกโต หมายถึงได้แต่นี้น่ะ ตอนนั้น ตอนนั้นใช่ไหมคือแบบ โอ้ย ดึงดึง ส่วนมากเราจะใช้ buff speed ไง ส่วนน้อยกูไม่ได้เน้น buff อื่น นอกจาก buff ที่ว่า ไม่โกงเกินกูไม่เน้น กูเน้นแต่ว่า buff ที่มันไม่ค่อยโกง แต่ buff speed มันก็ไม่โกงนะเออใช่ยิงง่าย แต่ยากระโดดมันก็โกงอยู่แต่แต่จริงๆเราเน้นยากระโดดด้วยไงประเด็น กระโดดสูงก็ดี เอาเฮ้ยมานี่ มานี่ ทวัง ขอบคุณ สำหรับของ คือทุกคนผมมือ speedrun คนใหม่นะครับ เพิ่ง speedrun ตอน นี้ไม่นานเอง speedrun ไม่นานนี้เอง พูดจริงนะเพิ่ง speedrun ไม่นานนี้เอง อ้า คือผมเป็นมือ speedrun มือใหม่อ่ะ ก็รู้อยู่ว่ามือใหม่มันกระโปงอยู่ มือเก่ามันจะไม่ค่อยกระโปงอ่ะ คือทุกคนมือใหม่มันจะกระโปงนิดหนึ่ง นิดๆนะ แต่ผมเป็นมือใหม่อยู่ไง เลยกระโปงนิดๆ เล่น speedrun ก็ต้อง ใช้ ของ speedrun เฮ้ยขี้โกงว่ะแม่ง มันขี้โกงอ่ะทุกคน คือแบบเวลาเราเลื่อนน้อยน้อยแล้วอ่ะแม่งชอบมาโจมตีน่ะ เฮ้ย เอาเชี่ยใครมันขุดวะ เสียงรถเมื่อกี้นะ แตกอู้เตกหนึ่งสวยไหม สวย And kill what you sing body I feel like I am in you. I will have to care. I will want you can do. I will get you again. Again, I want you mumuri. Ayo, eh, ayo. Get me happy guys. You can go away. Ne I will again. Take it, I want you eh, ayo, eh, ayo. I get me happy guy. I would understand it. I would do again. Take it, I'm on my eh, ayo, hey, ayo. Nape, ah, oh, oh, oh. And we can be high. I will what you can. I will get you again. K K amari come come here, hey, I love you, man. อืมอ่ะฮะอ่ะฮะโคตรกระจอกโอ้ยจอกอ่ะฆ่าทีมสีฟ้าไม่ได้ก็มาฆ่าทีมสีเหลืองแทนดีกว่าไหมเอิมเร็วเร็วเขาว่าแม้ในบิโกมิกิงต้องรออีกไม่น่าอีกสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเก้าเออเมื่อกี้คืออะไรครับไม่ขึ้นอย่าถามว่ามีทองตั้งเยอะทำไมไม่ใช้ลืมคุณมันลืมใช้ดอกคืออย่างอย่างงงนะทำไมผมลืมก็เพราะว่ากูมันความจำสั้นไม่เข้าอ่ะไม่เอาเรื่องแล้วไง I can have it, can we to you? Oh yeah. เอาเชี่ยมิงกูกำลังขึ้นเลยสัตว์เอาเดี๋ยวกูจะไปอันฆ่าทีมสีแดงอยู่ดอกเกมนี้หกนาทีหลายนาทีอยู่เช็ดน้ำตาไม่กูเช็ดทำไมอ่ะกูไม่ได้น้ำตาไหลเพราะว่ากูเป็นนักแคสเกมไงประเด็น เลยน้ำเลยตาน้ำมันก็จะไหลแบบนี้แหละ ตาน้ำตรงไหนวะไอ้เหี้ย อ้าย อุ้ยดีนะขึ้นทันน่ะ ไอ้ โอ้ย มันชอบหลุดหล่นออกใช่วะ เฮ้ยเชี่ยไม่เติมกูมาด้วย เอิม ของกูอีกสัตว์ โอ้ยแม่งขึ้นยาก แม่งแรงดันน้ำก็ด้วย ตา อย่างโง่แม่ง มีแต่ของแรงดันสูงสูงทั้งนั้นเลย ประสาทเนาะกูประสาทตกเลยสัตว์ อืมน่าจะต้อง ป้า ป้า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  ตาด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 า ไปยังตายซะ
<laughs>